นี่เลยครับผมจัดไปครับผมยี่สิบห้าตะกร้าครับผมขอบคุณไปยังคุณแม่ธัญญาและก็คุณแม่อนิดาด้วยนะครับผม
นะครับมีเรื่องหายโรคหายภัยหายผิดหายไข้อย่าเจ็บไข้อย่าให้มี มีแต่เงินทองไหลมาเทมาสาธุ
โอเคนะครับผมก็ว่าจะให้พ่อใหญ่ด้วยแต่พ่อใหญ่ออกไปด้านนอกนะครับเดี๋ยว
กินยาเฟก
ล็อตหน้าครับผมเดี๋ยวจัดให้พ่อใหญ่นะครับล็อตนี้ให้หนุ่มน้อยธันวาของเราจัดเต็มไปเลยครับผมนะครับทั้งหมดก็ยี่สิบห้าตะกร้าครับผมไม่มีเหลือครับผมมีร้อยหมดร้อยหนุ่มน้อยธันวานะครับ มีร้อยหมดร้อยแน่นอน เอาไปได้สวยแล้ว ดังๆอี จัดไปเอาไปล็อตหนึ่งก็ได้แล้ว
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามแม่เร็ว
เอ้ย
ไม่เอาสูงสูงไม่เอาสูงสูง
นี่จัดไปครับผม หนึ่งล็อตนะครับเนี่ย เหลืออีกหนึ่งล็อตนะครับผม ให้กับหนุ่มน้อยจอมโวยวาย
อ่ะไอ้
ให้ทั้งเข่งไม่ได้ครับผมอย่างที่บอกนะครับหนุ่มน้อยธันวาเขาไม่ธรรมดา
ขึ้นไม่ทันเลย
<laughs> นะครับอ่ะ อีกเลยครับผมนะครับจัดมาเลยครับหมด เตียงของเรานั่นแหละนะครับผม เออถูกใจเขาละ กินเร็วครับผมแป๊บเดียวหมดนะครับหนุ่มน้อยธันวาเนี่ยอาหารของเราก็จะเป็นผลไม้รวมนะครับเป็น มันแก้วแล้วก็ แตงกวานะครับผม เดี๋ยวส่วนที่เหลือเดี๋ยวล็อตถัดไปนะครับเดี๋ยวจัดให้ นะครับ จัดวันละอ่าของคุณแม่ วันละ ยี่สิบ ยี่สิบนะครับผม แล้วก็ขอบคุณไปยังคุณแม่ธัญญาด้วยนะครับผมสี่ตะกร้านะครับขอบคุณมากๆจัดเลยเดี๋ยว ลุยเลยล็อตสองครับผม มาแล้ว
นี่ครับเร็ววันนี้สวย นี่เร็ว สวยไม่เอาหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเร็วแม่ก็ให้กินแล้วหนึ่งสองสาม
ไอ้โยจัดไป อ่ะอีกหนึ่งล็อต ไปเลยนี่
โอ้แม่ก็ให้กินเลย
เต็มที่ลุย หนุ่มน้อย ขอบคุณนะครับผมขอบคุณยังผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับผมที่เมตตานะครับให้กับหนุ่มน้อยธันวาของเรานะครับ
สวัสดีครับคุณแม่ครับ
แล้วก็ขอบคุณนะครับ แล้วก็พ่อใหญ่พลายแก้วของเราด้วยนะครับช่วงเย็นนะครับก็เจอกันนะครับเวลา
จะเป็นยาพริก
เวลาเราไลฟ์ก็จะมีสองเชือกนะครับพ่อใหญ่ก็จะอยู่โซนนู้นนะครับ ต้นไม้โซนนู้นนะโซน
ที่ไม่ได้เก็บตรงแม่เอ้ยเอาไว้ทำปุ๋ยอยู่นี่เลย
ใช่ครับผมเป็นปุ๋ยนะครับเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยนะครับเนี่ย ส่วนพ่อใหญ่ตอนนี้ออกไปกินอาหารด้านนอกนะครับท้องทุ่งอย่างที่บอกครับผมช่วงนี้นะครับอาหารการกิน
ยาพริกมันตามที่เราทุ่งนา
ตามท้องไร่ท้องนานะครับมัน
ยาพริก
มีหญ้านะครับเราก็ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับผม
ประหยัดได้ยาปลูกมันก็ไม่พอ
ประหยัดค่าใช้จ่ายเพราะว่าหญ้าเราต้อง
ปลูกเทศกับนาแรง
นึกถึง หน้าแล้งนะครับผมสภาวะโลกเดือดปีนี้โดนหนักแน่นอนนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณนะครับผมก็ อวยพรให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับมีอายุมั่นขวัญยืนนะครับผมอยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้กับพี่น้องชาวช้างกันไปนานๆนะครับ ไม่เจ็บไม่ป่วยครับผมถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐ ขอบคุณมากๆนะครับ ไลฟ์สดก็ ทางบ้านดำเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ โอ้ ถูกใจเลยล่ะครับผมจัดเต็มนะครับเข่งสองเข่งคนเดียว ถามว่าหมดไหม ตอบได้คำเดียวครับผม ไม่มีเหลือ ขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ